สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับมีอินดี้ Phone กันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมารีวิวสไลม์สีใสและสีขุ่นนะคะ บางส่วนเนาะ แล้วก็เป็นแต่ละสูตรด้วย ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมา รีวิวสีขุ่นกันก่อนนะ เป็นสีแรกกันเลย สีแรกนะก็จะเป็น ชมพูอ่อน มากเลยเนาะ นี่ ไม่ติดมือด้วย เป็นสูตรมัตตบะโรตีเป็นสูตรไม่ใช่เป็นสูตรมันหรอกแต่ว่า เป็นสูตรที่เราทำขึ้นมานะ อันนี้ยังไม่ได้สอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาสอนในคลิปหน้าเนาะ ยืดด้วยค่ะไม่ติดมือ ยืด แผ่ได้บางด้วยเนาะ แล้วก็ ที่จริงมันไม่ใช่สูตรมัตตบะโรตีนะคะ แต่ว่า เนื้อมันนะคะเหมือนเลย เหมือนสูตรมัตตบะโรตีเลย นี่ค่ะ เป็นสีแรก เรามาดูสีที่สองกันเลยดีกว่า สีที่สองนะ อันนี้จะเป็นเซตสีชมพูก่อนเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้แค่อ่อนกว่าอันเมื่อกี้ แล้วก็นุ่มกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ เสียงจิ้ม แผ่ได้บางนะคะ ยืดด้วย นี่นะ เป็นเนื้อคล้ายๆมัตตบะโรตีเหมือนกัน แต่สูตรก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าที่เราทำเนี่ยเป็นสูตรเดียวกัน เดี๋ยวมาดูสีต่อไปกันเลยดีกว่า เก็บก่อนเนาะ สีต่อไปค่ะจะเป็นสีชมพูเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีชมพูพาสเทลเนาะ แล้วก็นุ่มด้วย ยืดด้วยนะ แล้วก็แผ่ได้บางด้วยค่ะ เห็นไหม ได้ยินเสียงจิ้มไหม เดี๋ยวจิ้มให้ดู ไม่รู้นะคะว่าได้ยินไหมเนี่ย แต่ว่าเราได้ยินเนาะ สีต่อไปค่ะจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองอันนี้เราชอบมากๆเลย ชอบสองอันนี้มาก เพราะว่าเหมือนไอ้นี้มันเหมือนมัสตาร์ดอะ ยืด แล้วก็แผ่ได้บาง นี่ บางมากเลย ไม่ติดมือด้วยเนาะ จิ้มฟินเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ มันคือจิ้มฟินอะ ต่อไปค่ะ สีส้ม ส้มนี้ก็ชอบเหมือนกัน ยืดแผ่ได้บางนะคะ ชอบเหมือนกัน สีคุณเนี่ยส่วนมากนะคะ เราจะไม่ได้ขายสูตรนี้เนาะ จะขายสูตรอื่นเนาะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะและสูตรพวกมัตตบะโรตีเนื้อมัตตบะอะไรเนี่ย เราจะมาสอนทำในคลิปหน้าเนาะ เพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะ ต่อไปค่ะจะเป็นสีเขียว สีชาเขียวเนาะ แต่อันนี้ติดมือนะรู้สึก ดูท่าทางแล้วว่าไม่ อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อพุดดิ้งเนาะ เราคิดว่าพาสเทลอะไรเงี้ย เนื้อพุดดิ้งค่ะ อันนี้เจลลี่ อันนี้เป็นสีชาเขียวนะคะ ตามความจริง แต่ในกล้องมันเหมือนสีเขียวธรรมดาแหละ เดี๋ยวขอเช็ดกล้องก่อน กล้องมัน นี่นะคะ ยืดด้วย อาจจะมืดไปหน่อยนะ แบตมันจะหมดละ อันนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์เนาะ สวยมาก อันนี้เป็นเนื้อพาสเทลเหมือนกันค่ะ สีพาสเทล ยืดแล้วก็แผ่ได้บางเนาะ ไม่ติดมือด้วย สีจริงสวยกว่าในกล้องเยอะเลยอะ นี่เห็นไหม ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสีต่อไป อันนี้เป็นเนื้อพุดดิ้งเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นสีเหมือนกับถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสีที่เราลองผสมขึ้นมา ไม่ติดมือพุดดิ้งมากๆ เจลลี่ด้วย อันนี้ไม่ติดมือนะ ลองฟังเสียงจิ้มดูนะว่าจะได้ยินไหม ไม่รู้นะคะว่าเพื่อนๆได้ยินไหม แต่ว่าไม่ได้ยินเนาะ ขอปิดฝาสไลม์ก่อนนะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูสีใสกันเลยดีกว่า อ้อ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสไลม์ที่ อันนี้เป็นแบบเนื้ออันนี้นะ อะไรนะ น้ำลายเอเลี่ยนค่ะ เนื้อน้ำลายเอเลี่ยนเนาะ อันนี้ทำจากบอแรกเนาะ ค่ะ ก็มันเหมือนน้ำลายเอเลี่ยน แต่ว่ามันก็เหมือนพุดดิ้ง ก็เลยให้มันเป็น สูตรเดียวกันกับอันนี้นะ แต่ว่าที่จริงมันไม่เหมือนกันเลยนะสองสูตร นั้น นี่ค่ะยืดด้วย มันจะคล้ายๆน้ำลายเอเลี่ยนมากกว่า เนาะ มันแค่ยืดกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นสไลม์สีเขียวใส ใสแจ๋วเลยนะ นี่ใส แผ่ได้บางก็ยืดด้วย อันนี้ขอไม่ออกมานะ แล้วก็เป็น อันนี้ค่ะ สี เหลืองใส นี่นะ ชุบชุบ นี่นะคะ ยืดมากเลย แผ่ได้บางด้วยเนาะ ไม่ติดมือด้วย เจ๋งมาก แล้วก็ อันนี้ค่ะ ตอนนี้ มันจะแข็งไปนิดหน่อยนะ แต่ก็เล่นดีค่ะ แผ่ได้บางด้วย ถ้าใครมือแห้งมากๆเนี่ย อาจจะติดมือนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ อันนี้ก็มือแห้งอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าสงสัยไปเล่นสลามอันอื่นก่อนมั้ง สลามอื่น ค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพู ชมพูใสกิ้ง มีกากเพชร มี glitter ด้วยนะคะ ด้านล่าง นุ่มมากนะคะ แล้วก็ใสด้วย ชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ สีต่อไปค่ะเป็นสีเหลืองเนาะ อันนี้สีม่วงนะคะ ยังเมย์ไม่ได้แกะสีม่วง สีผสมอะไรสีม่วงใช้เลยนะ นี่เห็นไหมใสแจ๋ว อยากให้สีมันเหมือนในกล้องมากๆเลยอะ สีเหมือนน้ำผึ้งอะในกล้อง แต่ว่าสีจริงอะเหมือนน้ำปัสสาวะเลย แต่สีมันสวยเนาะ ค่ะ สีต่อไปจะเป็นสีชมพูเหมือนกันนะ ถามว่าสองสีนี้แตกต่างกันยังไง ไอ้นี้ใสกว่าแล้วก็อ่อนกว่าสีสวยกว่านะคะ เดี๋ยวก่อนเปิดให้ดู นี่นะ แล้วก็ดีกว่าเนื้อ ในกล้องไม่สวยจริงๆ บอกตามความจริงสีในกล้องไม่สวยนะ ไม่ได้จะชมของตัวเองนะคะ แค่บอกว่าสีในกล้องไม่สวยจริงๆเลย ค่ะ แล้วก็เป็นสีสุดท้าย มาสีสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะ เป็นสี โค้ก เป็นสีโค้กนะ แต่ว่า อันนี้ไม่ได้ใช้สีน้ำตาลแก่เนาะ อันนี้เป็นสีที่ผสมขึ้นมาเองค่ะ ทำจากบอแรกนะ ส่วนสูตรอื่นเนี่ยทำจากกลีเซอรีนบอแรก แล้วก็มีอีกสีหนึ่งอยู่ในห้องนะ เดี๋ยวเราไปเอามาให้ดูแป๊บนึง ค่ะ อันต่อไปน่าจะเป็นสีใสเนาะ นี่ค่ะ สีใสแจ๋วเลย ถามว่าทำเสร็จนานหรือยังก็เสร็จนานแล้วเหมือนกันเนาะ เห็นไหม ใส่มากเลย นะ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดู เห็นไหม แล้วก็ยืดด้วย ใสบางมาก ทำจากกลีเซอรีนบอแรกเนาะ อันนี้เมย์จะทำแบบว่าเวลามีคนสั่งเนี่ยก็จะเอาใส่ กระปุกแบบนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ขายทางYouTube นะ ว่าเมย์ก็ไม่เคยขายทาง YouTube เหมือนกัน ขายแถวๆบ้านให้เพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะ สีมันก็จะใสมากๆ คลิปหน้านะคะเมย์จะมาสอนทำสไลม์สูตรนี้แล้วก็สูตรบอแรกนะ ก็คือตัดสินใจแล้วแหละว่าจะมาสอนทำนะคะ แต่ว่า ก็ไม่อยากให้น้องๆไปทำตามกันนะสูตรบอแรกเนี่ยอยากให้ ถ้าอยากทำสีใสก็แนะนำให้ทำกลีเซอรีนบอแรกจะดีกว่าเนาะแต่ว่าอันนี้พี่แค่ สอน สูตร บอแรกไปตามที่คนขอร้องแค่นั้น นะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมันเกิน 15 นาทีเนาะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะ บ๊ายบาย